สวัสดีครับ ที่เห็นอยู่นี้คือ อาทางร้านเตรียมจัดส่งของให้กับลูกค้าครับ สำหรับท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube ช่องนี้ แล้วกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ รับรองไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราแน่นอน ครับ ก็ เวลาที่ผมบันทึกคลิปนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ ประมาณห้าทุ่มครึ่งนะครับผม พอดีเมื่อเมื่อสักครู่นี้มีลูกค้าที่ สนใจสั่งซื้อสินค้าเข้ามาเป็นช่วง ช่วงดึกนะครับผมก็ ลูกค้าสั่งเป็น นี่นะครับ ในในแพ็คนี้นะครับ อันนี้ก็สั่งเป็นเป็นธงลาวอาเซียนอย่างอย่างที่ อย่างที่เห็นนี้นะครับผมแล้วก็ส่วนในกล่องเนี่ยลูกค้ามาสั่งมาจากบางนานะครับ ก็สั่งเป็นธงตั้งโต๊ะ สั่งเป็นชุดธงตั้งโต๊ะอาเซียนมานะครับผมก็ ผมก็เลยมารีบแพ็คให้กับลูกค้านะครับ เพราะว่า สินค้าที่จัดส่งมาในช่วง ขออภัยครับสินค้าที่สั่งซื้อของเข้ามาในช่วง ก่อนเที่ยงคืนนะครับ ก็ ทางร้านเนี่ยก็สามารถจัดส่งได้ในรอบของพรุ่งนี้เลยนั้นผมก็เลยมา รีบ เตรียมแพ็คให้กับลูกค้านะครับผมก็ลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถสั่งเข้ามาได้ตลอดนะครับ ถ้า รีบใช้งานหรืออะไรเนี่ยสามารถแจ้งเรามาได้ถ้าเกิดว่าเราสามารถส่งทันรอบของร้านเนี่ยผมจะรีบดำเนินการให้เลยนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับก็มีลูกค้าที่สั่งซื้อเข้ามา หลายรายนะครับ ก็สอบถามเรื่องการจัดส่งของครับ ก็ทางร้านเนี่ยจะจัดส่งของส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะจัดส่งเป็นแบบ อี เอ็ม เอส ให้กับลูกค้านะครับถ้าเกิดว่าเป็น สินค้าที่ ต้องใช้ความระมัดระวังหรือว่า หรือว่าชิ้นใหญ่หนักมากเนี่ยอาจจะส่งในรูปแบบของ บริษัทขนส่งนะครับ หรือไม่ก็ ทางเคอรี่นะครับผมหรือลูกค้าที่สะดวก ให้จัดส่งทางรถไฟก็มีนะครับ ทางทางร้านก็บริการจัดส่งให้ทางรถไฟทางรถตู้ก็ยินดีบริการนะครับผมก็สอบถามเข้ามานะครับ ก็ตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่กำลังชมคลิปอยู่นี้อยู่นะครับ ก็สามารถ ติดต่อ เข้ามาได้นะครับ ผมมีเว็บไซต์นะครับ เข้ามาดูรายละเอียดสินค้าที่เว็บไซต์ก่อนนะครับ ดับเบิลยู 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 ขายธง ดอท คอม นะครับผมหรือจะเข้ามา ทักทายกันทาง ไลน์ นะครับก็เข้ามาที่ ไลน์ ไอ ดี Nava Shop นะครับอย่าลืมใส่ แอสไซน์ ด้านหน้าด้วย สำหรับท่านที่ต้องการจะโทรสอบถามนะครับผม ก็ขึ้นเบอร์โทรไว้ที่หน้าจอด้านล่างนะครับสามารถสอบถามได้ตลอดนะครับผมเรายินดีที่จะตอบทุกคำถามนะครับแล้วก็ มีสิ่งใดที่ทางร้านเนี่ยจะให้ความช่วยเหลือท่านได้ก็โปรดแจ้งมานะครับ สุดท้ายนี้นะครับลูกค้าที่หรือหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีโปรโมชั่นหรือว่ามีสินค้าอะไร มาแนะนำเนี่ยทางร้านก็จะ นำเผยแพร่เป็นคลิปวิดีโอแล้วก็ท่านจะได้รับทราบหรือว่าได้เห็นคลิปก่อนใครๆนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับทางร้านก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ